ครับวันนี้จะไม่แนะนำการตั้งค่าทัชสกรีนของ TS 18 นะครับกรณีทัชสกรีนไม่ตรงหรือว่าสลับฝั่งครับให้ใช้ 5 นิ้วนะครับแตะแช่ที่หน้าจอค้างไว้นะครับ รอจนกว่าเขาจะเด้งขึ้นมาให้แตะกากบาทนะครับอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แตะตามกากบาทไปนะครับ เสร็จแล้วเรากดคำว่าเข้าสู่นะครับ เข้าสู่ ตัวนี้ก็คือ เขาให้ตั้งเรียนรู้ปุ่มกดด้านข้างนะครับให้เรากดคำว่าเริ่มต้นนะครับ จากนั้นกดคำว่าชัดเจน มันก็จะขึ้นว่าสำรองหมดเลยครับ จากนั้นเราก็แตะปุ่มแรกนะครับตรงนี้ ให้เราตั้งเป็น power นะครับ power เสร็จแล้วมาจับคู่ที่ด้านข้างนะครับ power แล้วก็ด้านข้าง ตัวที่2ก็เป็นบ้านนะครับแล้วก็ แตะมาที่คำว่า บ้านนะครับแล้วก็จับคู่ ตัวที่3นะครับ เป็นย้อนกลับนะครับแล้วก็แตะคำว่ากลับ แล้วก็แตะ ตัวที่4เป็นเสียงบวกนะครับ แล้วก็เสียงบวก ตัวที่5เป็นเสียงลบ เตะลบ แล้วก็จับคู่ที่ลบนะครับ จากนั้นก็มากด จบตรงนี้นะครับเพื่อบันทึกนะครับ แค่นี้ก็จะเป็นการตั้งทัชสกรีนแล้วก็ปุ่มกดด้านข้างเครื่องของ TS 18 นะครับ ครับผมครับ